ครับผมก็สวัสดียามเช้าๆครับ ท่าน สมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม เช้านี้ก็จะพามา เก็บกับดักนะครับเหมือนเดิม เนี่ยครับหมายก็เป็นอย่างนี้นะครับ หมายก็เป็น ป่าหญ้าป่าล้างนะครับผมข้าวโพดหักไปแล้วนะครับผมอ้อยทิ้งนะครับ ก็เฉอะแฉะครับ ฝนตกเมื่อวันก่อน นะครับ ก็มา ดักไว้นะครับ ซ้ำ รอยที่เดิมที่เขาดักไว้แล้วนะครับ นี่ครับรอยเขาดักถุงเนี่ยผมผมธงเป็นกระดาษนะครับ หลังแรกอ้าวแห้วแล้วครับ หลังแรกก็แห้วซะแล้ว เหยื่อวันนี้ก็ใช้เป็น ขี้ใต้นิ่มนะครับ ขี้ใต้ข้าวคั่ว ครับผมแล้วก็ฉีดด้วยงอมแงมนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำ ผมจะมาทำวิธีทำขี้ใต้ตัวนี้นะครับผม หลังที่สอง ไหนวะกับดัก นี่อ้าว โอ้ยหลังที่สองมีตัวครับ นี่ หลังที่สองมีตัวครับหลังที่สองนี่เป็นเหยื่อข้าวโพดครับผม ที่สองเป็นเหยื่อข้าวโพด ครับผมหลังที่สาม หลังที่สาม นะครับป่า หลังที่สามนี่เงียบนะครับ หลังที่สามนี่เงียบนะครับ ก็สามหลังแล้ว ต่อไปก็จะเป็น จะเป็นช็อต ช็อตเฉพาะหนูติดนะครับ ก็วันนี้ดักไปทั้งหมดสามสิบหลัง ทางมันหาไม่หาไม่ได้ครับผมมันไม่เจอ แต่ร่องรอยนะหนูแน่นอนครับเนี่ยเนี่ยรูครับรูเก่า นั่นครับ ร่องรอยก็ มันเห็นรอยกัดกระดักนะครับผมฝนมันตกทางไม่เห็น อ๋อเดี๋ยวจะให้ดูเป็นช็อตๆไปนะครับผมโทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีครับผมยังไม่ได้ซื้อใหม่นะครับ ความจำไม่ค่อยมีนะครับผม โอ้หลังนี้มีตัวครับ เป็นพุกเล็กนะครับผม พุกเล็กแต่มากินขี้ใต้นะครับ สงสัยหิว ครับผมทางก็ ให้ดูนะครับ เป็นรอยกัดนะครับ เฉยๆเหมือนจะร่องมีร่องรอยทางครับก็ป่าอ้อย ป่าอ้อยล้างก็ต่อจากไอ้ป่าเมื่อกี้ครับ หลังนี้หลังที่สี่นะครับผมหยุดวิดีโอ ก็มาเจอนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวนี่ครับ เดินไปทางนู้นเลยนะครับผมเพราะว่าอะไรว่าอ้อยมันไม่มีทางนะครับร่องรอยมีแต่เหมือนเก่าๆนะครับผม ไปทางนู้นครับ อ้าวหลังนี้มีอีกหนึ่งแต้มครับผม นี่ครับ เป็น หนูพุกไซส์กลางๆนะครับผม กินขี้ใต้นะครับ เป็นขี้ใต้ครับผมหลังนี้ ไปดูกันต่อครับ หลังนี้มีอีกหนึ่งแต้มครับ เป็นพุกเล็กครับผม พุกเล็กกินขี้ใต้เข้าไปแล้วนะครับ อ้าวหาง อืมหางมีรอยโดนกัดนะครับ หางมีรอยโดนกัด อะไรกัดตัวเนี้ย ต้องใส่พวกเดียวกันนะครับกัด ตัวนี้เป็น พุกเล็กนะครับ ดูหลังอื่นต่อครับ ครับผมหลังนี้อีกหนึ่งแต้มครับ เป็นพุกไซส์กลางครับส่วนใหญ่จะเป็นตะพุกเล็กซะเยอะนะครับผม นี่ครับ ไปดูหลังต่อไปครับ มีอีกหนึ่งแต้มครับ หลังนี้เป็นเหยื่อข้าวโพดนะครับผม ป่านี่ไม่ได้ตื่นเต้นนะมันมีแต่ตัวเล็กๆนะครับผม เนี่ย เป็นพุกเล็กครับ ไม่มีบิ๊กๆเลยนะครับ อีกหนึ่งแต้มครับกี่แต้มแล้วไม่รู้เนี่ย กี่แต้มแล้วไม่รู้ กับดักก็เก็บได้สักประมาณยังไม่ถึงยี่สิบมั้งครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูยอดตอนท้ายทีเดียวนี่อยู่หลังติดกันเดี๋ยวไปดูอีกหลังนึง แล้วก็เดินไปนู่นนะครับ หลังนี้ใกล้กัน หลังนี้เป็นขี้ใต้นะครับเนี่ยมัน มีร่องรอยการวิ่งนะครับทางดีนะครับแต่ว่าฝนมันตกเมื่อวันก่อนนะครับที่พายุเข้านะครับผม นี่เป็นขี้ใต้ เดี๋ยวไปดูทางนู้นครับ ครับผมหลังนี้มีอีกหนึ่งตัวครับ มองเห็นเลย ครับผมนี่ตัวนี้ไซส์สวยครับ นี่ พุกเป็นพุกเล็กรุ่นๆครับ ดักตรงนี้นะครับดิ้นไปตรงนู้น อีกหนึ่งแต้มครับไหนอะมัดยังไงเนี่ย อืมมัด แน่นเลย แป๊บนึงนะครับ มัดแน่นจัดครับพี่น้อง นี่ครับตัวนี้ สายหิวจัดครับกระโดดเข้าติดหัวไหล่เลยครับผม สงสัยวิ่งมาเจอก็กำลังหิวหิวครับ กระโดดเข้าใส่ขี้ใต้นะครับผม อีกหนึ่งแต้มครับ ป่าหญ้าขนอันนี้เป็นป่าหญ้าขนผสม ต้นอะไรไม่รู้ครับอย่างนี้ บ้านผมเรียกต้นปงแบบนี้ ออกไปดูหลังต่อไปครับ ครับผมอีกหนึ่งแต้มครับ โอ้ยมดเจาะตา มดเจาะตาเลยนะครับลายเป็นกระแตนะครับ ด่างแดงๆตัวนี้ตัวเขื่องนะครับผม ครับตัวนี้ตัวดีสายสวยครับตัวนี้ เหนื่อยผมเดินไกลเหนื่อยครับ ดักเมื่อวานมาดักก็ร้อนนะครับผมทางก็หายาก ดักหลังฝนตกนะครับ สมัยที่มันเละแล้วเนี่ยธงเก่าเขา ผมจะมีเทคนิคบอกนะครับ ในการดักซ้ำหมายเดิมเขานะครับ อย่าไปดูกลางคืนครับผมอย่าไปเสียดายครับ ดักไปเลยดักให้ได้เยอะที่สุดครับยี่สิบสามสิบสี่สิบครับผม กลางคืนไม่ต้องมากวนนะครับ ถ้าท่านมากวนกลางคืนนะมันเห็นไฟมันจะหลบ เข้ารูแล้วมันอาจจะไม่ออกมาเลยนะครับผม หลังนี้ไม่ติด นี่ครับรอยกัดซะเลยนะครับผมรอยกัดเก่าครับ แกน่าจะมีตัวครับแต่มันเป็นพุกเล็กเยอะครับป่านี้ นะครับผมก็เป็นแนวไปซ้ำกับ มันเก่าเขามั่งอะไรเขามั่งนะครับผมก็ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับ ครับก็เหลืออยู่สี่ห้าหลังสุดท้ายครับ เมื่อกี้ผมก็เอากระเป๋าไปวางริมริมถนนริมทางนะครับ ก็เมื่อยครับเฉอะแฉะด้วย ประมาณ ไม่ถึงสิบหลังครับ เดี๋ยวดูดูเลย เมื่อยจัง หญ้ามันสูงครับผม ดูไปเลย หลังนี้ไม่ติดนะครับหลังนี้เป็นข้าวโพดนะครับผมแกนข้าวโพดมีเม็ดติดนิดหน่อยนะครับ สลับกัน กับ นั้นทิ้งไปเลยครับแกนข้าวโพดทิ้งให้มัน ให้มันกินไปเลยนะครับเผื่อได้มาซ้ำนะครับเพราะไม้สวยนะครับเนี่ย มันมียังมีหนูอยู่นะครับแต่ฝนมันตกมันเฉอะแฉะครับ หลังนี้ไม่ติด เนี่ยครับร่องรอยมันมีหนู มันก็น่ามาซ้ำอยู่นะครับจากบ้านผมเดินทางมาหมายนี้ ประมาณสิบกิโลนะครับไม่ไกล ขับมอเตอร์ไซค์แป๊บเดียวครับ มันมีคลองมีอะไรครับเนี่ย มันเป็นถนนคู่ครับ ร่องกลางก็มีคลองมีอะไรมันก็น่าดักนะครับผม น่ามาเล่น ถ้าเกิดเจ้าของเขายังไม่เผาไม่ไถเดี๋ยวผมจะมาซ้ำนะครับ อันนี้ไม่ติดนะครับ สี่ห้าหลังนี่ขอสักตัวเถอะ เพื่อปิดคลิปสวยๆหน่อย สามแล้ว สามหลังแล้วไม่ติดนะครับ หลังนี้ หลังนี้ ที่ไหน หลังนี้ก็ ไม่กินนะครับ หลังนี้ล่ะ หลังนี้ก็ไม่ติดนะครับ เขาบอกเอากระโพดเม็ดกระโพดโรยไว้ด้วยนะครับผม ก็เอาแกนเสียบฉีดด้วยงอมแงม ครับเนี่ยมีร่องรอย มีขุยครับ มีขุยมีขี้มี โอ้ยมันมีหนูนะครับผมแต่มันไม่ติดกับผม อากาศฝนตกด้วยอะไรด้วยครับหลายหลายอย่างครับผม มันชื้นมันอะไรด้วยครับ นี่ครับมีรอยขุยเก่านะครับ รอยขุยเก่ามีรอย ขุดมันอะไรนะครับ สองหลังสุดท้ายครับ อันนี้เป็นปากรู ผมก็ดักไปนะครับอีหลังนู้นนะครับ หลังนู้นเป็นปากรู หลังนี้ ไม่ติด หลังนู้นมีรอยขุดรูใหม่ๆใหญ่ๆครับผมก็ ดักโล่งๆโง่ๆครับ หนูมันชอบติดโง่ๆโล่งๆนะครับ นี่จะให้ดูครับรอยกัดเขียวๆนะครับผม นี่ครับมีซ้ำแน่นอนครับหมายนี้ หลังสุดท้าย ผมจะพาท่านไปลุ้นเนี่ยครับที่ผมบอกว่ามีรอยรูขุดรูโง่ๆใหม่ๆนะครับ นู่นนะ โอ้ยรู พี่น้องเอ้ยรอยมันคุยออกมาคืนเนี่ย ครับผมนี่กลับผมอยู่นี่ ไม่กินผมว่าน่าจะเป็นพวก พวกตัวเมียจะมาหาที่ออกลูกครับผม กับดักอยู่ตรงนี้ไม่กิน รูนี้ เดี๋ยวเจอกันครับ ผมไม่ลืมคุณแน่นอนสำหรับรูนี้นะครับผม ก็เก็บเสร็จหมดแล้วก็เดี๋ยวเดินไปหากระเป๋าแล้วก็ไปดูไปปิดคลิปตรงนู้นครับ ครับผมก็มาสรุปยอดกันครับ ที่เห็นครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโตครับพี่น้อง เป็น เป็น ข้าวโพด ข้าวโพดสามนะครับผม ข้าวโพดฉีดแงมเข้าสามนะครับ เป็นขี้ใต้ข้าวคั่ว ขี้ใต้ข้าวคั่วฉีดงอมแงมเข้าสามสี่ห้าตัว ครับผมเป็น ขี้ใต้ห้าข้าวโพดสองนะครับ นี่ครับกับดักสามสิบคันนะครับ กับไม้ ป่าหญ้าขนป่าหญ้า อะไรไม่รู้นะครับเนี่ยแข็งๆครับ หมายหมายนี่ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกผมว่าทางต้องเยอะมากครับผมเพราะว่าร่องรอยการ การวิ่งมันเยอะการกัดมันเยอะครับผม ปีนี้ผมก็เพิ่งมาเยือนนะครับสำหรับหมายนี้ ปีที่แล้วนี่ผมบอกเลยว่าฝันกันเยอะนะครับ หมายต่อไป ก็น่าจะเป็นคลองนี้นะครับ เนี่ยครับคลองที่เห็น แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ ให้ดูฝั่งนู้นนะครับจะเป็นเหมือนป่าที่ผมดักฝั่งนี้เลย นะครับผมให้ดูฝั่งนู้น ก็ อาจจะมาดักนะครับผมถ้าเขาไม่จุดไฟ ไม่ไถซะก่อนครับเพราะมันมันมีร่องรอยที่เขาจะไถอยู่นะครับ ป่าก็ มองตามโทรศัพท์ไปครับกว้างครับกว้างแล้วยาว หมาเยอะครับ หมาเยอะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม